วันนี้นะครับจะมาพูดถึงทำไม Bitcoin ตอนนี้ bullish มากๆ มีโอกาสที่จะทะลุ 100,000 เหรียญในปีนี้ คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับรวมถึงแฟนๆเหรียญไทยอย่าง SIX ตอนนี้พัมขึ้นมาหลาย 10%นะครับ 70%นะเพื่อนๆกำลังจะมีเรื่องอะไรดีหรือเปล่า คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะอย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่ดูกันฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค กดไลค์กันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่รูปภาพรูปนี้กันก่อนนะครับนะ ก็ถือว่าเขียวตามที่เห็นนะครับนะเขียวกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนาะโอเคแหละบิตคอยตอนนี้เขียวขึ้นมานะครับเอาคอยเนี่ยพูดตามตรงยังไม่ค่อยเขียวสักเท่าไหร่ แต่เราต้องรอดูว่าจะเขียวหรือไม่หลังจากนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเราดูเนาะอันนี้คือในช่วง 6 เดือนย้อนหลังกลับไปนะครับนะราคาบิตคอยย้อนหลังกลับไป 6 เดือนจะสังเกตได้เลยว่าจุดที่ มีความเสี่ยงแล้วกันสำหรับคนที่มีโอกาสจะโดน liquidate ราคาราวๆสัก 72,300 นะฮะถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้าง น่าเสียวๆเหมือนกันสำหรับสาย short นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนาะบิตคอยเนี่ยเรียกได้ว่าจ้องจะเล่นงาน หรือว่าจ้องจะปิดสัญญาอยู่แล้วนะครับนะคือไม่ว่าคนกระจุกตัวอยู่ตรงไหนเยอะนะฮะ ก็จะโดนปิดเมื่อนั้นนะครับ สาย long สาย short อ่วมกันเสมอ ตอนนี้ถ้าเราดูช่วง 6 เดือนหลังสุด โดนกันไปหมดแล้วนะฮะเหลือแค่ด้านบนก็คือสาย short ที่ short อยู่ คือถ้าราคาบิตคอยขึ้นไป 60,000ขอไป 72,000เนี่ยควรจะโดน liquidate ไปประมาณสักเกือบๆจะ100 ล้านเหรียญนะครับนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับที่จะมาดูกราฟของ Bitcoin กันนะครับนะใน time frame ระดับ week กันก่อนนะครับในตอนนี้ก็ถือว่าทรงดีมากๆนะครับ time frame week ตอนนี้หล่อเลยนะครับตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 66,900 เนาะไปตั้งแต่ 67,000 แล้วก็โดนตบมาบ้างอะไรบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า comeback กลับมาได้นะเพื่อนๆนะถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าเราดู time frame week ตอนนี้นะครับ RSI break ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหล่อๆมันเลยนะครับ break confirm ไปแล้วนะครับรวมถึง MACD ระดับ week นะบีบตัวจนจะ cross แล้วเพื่อนๆ ก็คาดว่าอีกสัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์เนี่ยน่าจะตัดขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่า MACD ระดับ week ตัดขึ้นมาแบบนี้ราคาจะไปหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ MACD ระดับ week ตัดมาแบบนี้นะฮะ ตัดมาแบบนี้ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับนะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยโอเคตั้งแต่ตอนสิงหา 2022 เนี่ย MACD ตัดนะ แต่นั้นมันยังเป็นขาลงอยู่เนาะมันก็เลยแบบอ๋อเริ่มออกข้างเริ่มลงแหละแต่เริ่มลงไม่ค่อยชันนะฮะ เราค่อยกลับขึ้นมานะครับนะตอนปี 2023 12 June นะฮะ cross ปึ้งขึ้นมานะเปี้ยง แต่ก็ลงต่อนะครับนะเรียกได้ว่ายังกลับลงไปเหมือนเดิมนะครับนะรอบนี้ตอนปี 2023 นะครับนะ 23 ตุลานะครับ อันนี้พัมจริงนะฮะ ขึ้นจาก 29,000 30,000 ขึ้นมา 70,000 ม้วนเดียวเลยฮะ ม้วนเดียวเลยนะครับ หลังจากที่มีการ cross MACD ระดับ week นะ รอบนี้ล่ะ MACD ระดับ week จะ cross หรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับ แต่ประเด็นคือมันมีในเรื่องของ RSI ที่มันเบรกไปด้วย อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องจับจ้องกันได้ดีเหมือนกัน เพราะถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ RSI เบรกได้เมื่อไหร่เนี่ย มักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่มากก็น้อยเพื่อนๆไม่มากก็น้อยถ้าเราดูนะ RSI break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  แล้วไปหรือเปล่า อันนี้ต้องจ้องกันให้ดีเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเราดู time frame ระดับ 1 day นะครับนะก็ถือว่าตอนนี้เบรกได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่า confirm ได้เลยไหม ก็ถือว่าโอเคละปิด chart day อยู่เหนือกว่าเส้นกดตรงนี้แล้วนะครับนะหรือว่าอยู่เหนือกว่าตัว bull flag เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็น bull flag ที่เราติดกันมานานนมเพื่อนๆปาเข้าไปแบบขอวัดดูซิว่าช่วงนี้นานเท่าไหร่นะครับสำหรับ range นี้ 230 วันเพื่อนๆโอ้โหอากระอ่วนนะฮะคือเราติดอยู่ใน range เนี้ยมาตั้งแต่เดือนมาแล้วเพื่อนๆนะหรือว่าแบบช่วงต้นปีแล้ว Q1 แล้วเพื่อนๆตอนนี้เรา Q สุดท้ายแล้วนะคือผ่านมาแบบตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปลายปีกว่ามันจะเริ่มไปนะครับตอนนี้เริ่มเบรกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าเบรกรอบนี้จะไปจริงหรือเปล่าสำหรับ bull flag ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไปเนี่ยถ้าเราวัดในเรื่องของราคานะครับนะสำหรับเป้า bull flag รอบนี้แล้วกันนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็คือความสูงนะครับนะของด้าม flag ด้ามธงนะความสูงตรงนี้นะครับนะวัดขึ้นไปนะครับนะจะอยู่ที่เท่าไหร่ขอวัดดูสักนิดหนึ่งนะครับนะก็คืออยู่ที่ราวๆสักประมาณนี้นะครับประมาณ 104,000 นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าประมาณนี้จะถึงหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเป้าตามตำราแล้วกัน textbook นะฮะว่าเนาะว่าในเรื่องของตัวด้ามธงเนี่ยความสูงก็คือจะเป็น target เอาไว้วัดได้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูเพื่อนๆมองกันยังไง ถึงแสนหรือเปล่าก็ลองพิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับนะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะที่มีโอกาสจะถึงนะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้อย่าลืมนะฮะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกันด้วย แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตนี้นะครับจากทางคุณเกิร์ตเวลาเจนนะครับถือว่ากำลังทำ parabolic curve อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้เป็น parabolic curve ใน time frame ระดับ week แล้วนะเพื่อนๆใหญ่ๆเลยนะครับก็คือจะมี base 1 base 2 base 3 base 4 ขึ้นไปล่าสุดก็คือด้าน 5 ด้านบนนะครับนะก็คือเป็น base มีอยู่4 base นะครับนะซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะ form base 4อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเราดูนะ base 1 base 2 base 3 base 4หรือเปล่า ถ้าไป base 5เนี่ย200,000 กว่าหรือไม่ อันนี้ก็ถือว่ากาวใช้ได้นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะไปถึงหรือเปล่า แต่ส่วนหนึ่งของเหตุผลเนี่ยที่ราคามันพัมคงจะหนีไปไม่พ้น Bitcoin Spot ETF นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยถือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินหลั่งไหลเข้าไป 555 ล้านดอลลาร์นะถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับนะก็ถือว่าเยอะขึ้นมาในรอบหลาย ๆ เดือนนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันเมื่อคืนนี้เราได้คุยกันในไลฟ์แล้วนะฮะนะว่า inflow ตัวนี้มันหลั่งไหลเข้ามา แต่ก็มีความกังวลเล็กน้อยเพราะว่า 3-4 รอบที่ inflow หลั่งไหลมาทะลุ 400-500 ล้านเนี่ยมันมักจะ dump นะครับนะผมไม่รู้ว่ารอบนี้หลั่งไหลเข้ามาเกิน 500 ล้านแล้วจะ dump หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูชาร์ต 4 day นะครับนะก็ถือว่าเกิด bullish cross มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ 1 แท่งคือ 4 วันนะครับ ตอนนี้ cross เรียบร้อยนะเพื่อนมีสัญญาณเขียวมาแล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่มัน cross ขึ้นมาแบบนี้ถ้าเราดูนะ2-3 รอบก่อนหน้านี้นะครับนะมันมีรอบนี้ มีรอบนี้นะ มีรอบนี้ แล้วก็มีรอบนี้ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ time frame 4 วันนะครับซึ่งถ้าเราดูรอบก่อนอันนี้รอบแรกเนี่ยตอนเดือน September 2023 pump ขึ้นมา 78%รอบที่ 2 เดือนมกราคม2024นะครับนะพัมขึ้นมา 70%เหมือนกันนะฮะคือแต่ละรอบเนี่ยทั้ง 2 รอบก่อนอันนี้พัมขึ้นมา 70%ซึ่งถ้ารอบนี้พัม 70%จะเท่าไหร่ขอวัดดูสักเล็กน้อยเพื่อนๆ 70%เนาะก็ประมาณสัก100,000นะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างตรงกับไอตัว bullish flag เมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันนะเพื่อนๆมองกันยังไงถึงแสนหรือเปล่าก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่าตอนนี้มีสัญญาณซึ่งมันอาจจะเกิดหรือว่ามันอาจจะไม่เกิดอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับนะอย่างไรก็ฟังหูไว้หู ข้อมูลที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้ส่งผลถึงข้อมูลในอนาคตอยู่แล้วยังไงระมัดระวังอย่าไปเชื่อใครทั้งนั้นต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็อย่าร้อนมาลงทุนนะครับเพราะว่าโลกคริปโตเราไม่รู้เลยว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นมันอาจจะ dump พรุ่งนี้ก็ได้เพื่อนๆนะไม่มีใครรู้นะฮะระวังกันด้วยต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเหรียญเอาคอยอย่าง SIX กันบ้างนะครับในเหรียญไทยผมว่าหลายๆคนน่าจะจ้องๆกันอยู่นะครับนะเห็นมีข่าวมานะฮะในสยามบล็อกเชนบอกว่า SIX Network นะครับพุ่งกว่า 77% นะครับนะหรือว่ากำลังจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าในตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ประกาศออกมานะครับแต่ประเด็นคือจะมีอีเวนต์ของตัว Bitkub Summit 2024 นะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปิดตัวอะไรในอีเวนต์นี้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะฮะ SIX Network เขายืนยันแล้วนะฮะว่าจะมีการขึ้นไปพูดในเวที Bitkub Summit 2024 ด้วยนะเพื่อนๆอันนี้ต้องจ้องๆกันให้ดีว่างานไทยงานใหญ่งานนี้เหรียญไทยต่างๆ จะมีอะไรเปิดตัวในอีเวนต์นั้นหรือไม่อันนี้ก็แม่ต้องไปว่ากันนะฮะเราขอแจ้งข่าวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในการใช้งาน DeFi อยู่แล้วใช้งาน DeFi เป็นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ทาง AEVO นะฮะที่เป็น Decentralized Derivative Exchange นะครับที่อยู่บน Layer 2นะครับนะที่ back โดย Coinbase เนี่ยตอนนี้มีกิจกรรมแจกนะครับสำหรับคนที่เข้าไปลองใช้งานนะครับนะก็สามารถที่จะรับ AirDrop 10 USDT กันได้เลยนะครับเพียงแค่คุณเข้าร่วมTelegram นะครับนะเพียงเข้าไปกดไลค์นะครับใน Twitter นะครับนะแล้วก็เข้ามากรอกแบบฟอร์มตรงนี้กันได้เลยนะครับนะซึ่งวิธีการใช้งานการ Connect Wallet ต่างๆ ผมทำคลิปสอนเอาไว้แล้วตรงนี้นะครับนะก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับนะจะได้ไม่พลาดกันเพราะว่าเขาจำกัดสิทธิ์ไม่กี่สิทธิ์เองนะเพื่อนๆนะลองเข้าไปดูกันแล้วก็อย่าลืมกรอก Google Form แล้วก็รอรับ AirDrop กันได้เลยนะครับถ้าสิทธิ์ไม่เต็มก่อนนะเพื่อนๆยังไงรีบๆกันเข้าไปแล้วกันสำหรับคนที่ใช้งาน DeFi เป็นอยู่แล้วแต่ถ้าใครใช้งานไม่เป็นไม่แนะนำนะครับนะเพราะว่าคุณอาจจะกดผิดกดถูกโอนผิดโอนถูกนะเพื่อนๆใครที่เป็นมือใหม่ๆเนี่ยผมว่าอยู่ในการเทรด ในไทยดีกว่านะครับแต่ถ้าใครเป็นสายที่อยู่ในโลก DeFi มานานอยู่แล้วนะครับถ้าทำเป็นเนี่ยก็ลองศึกษาดูกันแล้วกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับโลก Decentralized Exchange ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับแล้วก็ใครนะครับที่ต้องการเก็บในระยะยาวนะครับเก็บเหรียญหน้าตาเนี่ยยังไงศึกษา Hardware Wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับสามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ที่ Thai Bitcash นะครับนะสำหรับ Hardware Wallet นะครับเพราะว่า not your key not your coin นะครับนะยังไงเก็บเหรียญด้วยตัวเองเพราะว่าตลาดคริปโตโลกคริปโตเขาออกแบบมาให้เราเก็บเงินได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางอะไรทั้งนั้นยังไงศึกษากันเอาไว้ให้ดีนะครับนะก็ตอนนี้ ตัว OneKey เนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะผมใช้ OneKey อยู่ดีมากๆนะครับนะผมไม่รู้ว่าของจะหมดแล้วหรือยังนะยังไงรีบๆเข้าไปสั่งซื้อก่อนที่ของจะหมดกันได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียกันและใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนอันนี้อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์กันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ